สวัสดีครับวันนี้ปังมาเขาตะแบกนะครับ
มันมีอะไรครับข้างบน
ข้างบนมันก็มีที่ ที่อะไรที่ผูกเหรอ อะไร สะพานกระจกเหรอมั้ง
มาด้วยกันปะ
แบกมันก็เลยจะหมด
ต้องใส่ ถุงคลุมรองเท้ากันกระจกเป็นรอย คลุมไปเลย
มันยืดได้ ตรงนี้ไหม นี่ข้างนี้กับข้างนี้
ไหวไหม ไหวนะครับ
เดินกลางกระจก
ไม่กระโดดไม่วิ่งนะลูก
มามาเดินตรงกระจก
มองเห็นใสๆเลย
อันนี้ทองสีขาว บ้านใหญ่ๆ
สีขาวไม่รู้
วันนี้อยู่อะไรเนี่ย
วัดเขาตะแบก
แต่ตรงนี้
ตรงนี้ทำไม
น่ากลัว
ทำไม
น่ากลัว
มันเป็นอะไรอ่ะทำไมปังยืนบนอากาศได้ลูก ปังลอยได้เหรอลูก ไหนสุดยัง
กระจกไง กระจกแล้ว ไป แล้วก็ไปกันต่อ
โอเค ไปกันต่อ ปังลืมอะไรไปหรืออย่างหนึ่งหรือเปล่าลูก
ไม่ลืม
ไม่ลืมเหรอ แล้วที่ผูกผูกอ่ะเขาผูกกันแล้วเหรอ
มันโยนทิ้งเลย
ปังโยนทิ้งไปแล้ว จริงอ่ะ
จริง
ไหน
นี่
แอบไว้ตรงนี้นี่เอง
เรียบร้อยครับ
อันแดงอยู่อันไหนอ่ะอันแดงอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ตรงนี้ คนเขามัดด้วยกันได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไป
กูแบกกูตายแน่เลย
มันก็
ปู่แปลก
พยุงปู่หรือปู่พยุงบังคะ
ตั้งเนี่ยพระปู่หกก็มีติงกามี
ไม่บางอย่างมันจะขี่ล้างก็เคย
โอ้ย ไม่ไหวมาก